ค่ะมื้อนี้มาตามความฝันน้าเจ น้าเจเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักแล้วเพิ่นว่า ฝันเห็นสัตว์ชนิดหนึ่งหลายหลายเพิ่นว่าหลายคักหลายแน่เพิ่นว่า จะเป็นสัตว์ชนิดใดไปตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาตามความฝันแม่เก๋เนาะ
จ้า
ใกล้ๆรัฐบาลไทยออกแล้วมื้อนี้ก็วันที่
31
31การไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
ค่ะ
หรือทั้งถาวิ่งเส้นหนึ่งก็ได้มื้ออื่นเช้า หาได้เนาะแม่เก๋เนาะ
จ้า
โค้งสุดท้ายด่วนๆ
ของสุดท้ายมื้ออื่นเนาะ เออก็พยายามติดตามฮอด เที่ยงเลยเนาะ
ค่ะ
เที่ยงก็ซื้อทันดอกจังซี่ว่านะ ตอนสิช้าสิเร็วก็สิแล่นฝากพยายามแล่นให้ มื้ออื่นแต่มื้อนี้เอาล่องเล่าก่อน ลาวกับไทยก็ได้คือกันนะครับเนาะ คือได้ยินข่าวว่าพี่เก๋ฝันเกี่ยวกับแมวพาแมวมาสิ แต่ฝันเป็นน้ำไหนมีโชว์ตรงนั้น
จ้า จ้า
อืม เอาเพราะว่าฝันแล้วนะครับวันนี้ ฝันเห็นแมวผมมาแมวมาแล้ว
เก็บ จ้า
เดี๋ยวเราลอง
เก็บในฝันเก็บไป ไอไป เป็นป่าเป็นเดินหินจ้ะ ได้ อิหยังเกี่ยวกันเป็นกองรู้ไหมจ้ะ อิหยังเกี่ยวกันกองไม่ย่างเข้าไปมันเป็นงูกองกันไหม
อืม
กอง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 เกี่ยวกันกองกันอยู่หั่นไหมจ้ะ
ม่วนกันเลย
ม่วนกันกองเป็นกองเกี่ยวกันนั่น
เออกองเป็นงู คือขี้ไก่เดียนกองไหม
อืมเข้าใจละ
อ๋อ
อ่านั่นล่ะก็ยืนเบิ่งแต่ว่าเป็นงูตัวน้อยอย่าว่ามันงูตัวใหญ่
โอ้งูตัวน้อย
งูตัวน้อยๆซ้ำเกี่ยวกันไหมกองกันไหม กองเอเล่อยู่เขาไปยืนเบิ่ง ฝันว่าเจ้าของไปยืนเบิ่งงูกองไหมก็ยืนเบิ่งยืนเบิ่งสักพัก ยืนเบิ่งสักพักแล้ววันนี้ มีงูตัวหนึ่งเลื้อยมาพันขา พันนิ้วเขาไหมพันนิ้วเขา
แค่นิ้ว
เออแค่นิ้วเขาก็ได้ถกขาออก เขาก็ได้ถกขาออกแล้วเขาก็ ถอยหลังพอเบิ่งยืนเบิ่งอีกก็ได้ยาง
นิ้วหยังนิ้วโป้นิ้วซี่นิ้วก้อย
เออพัน เมิดนี่ล่ะ
อ๋อทั้งนิ้วเลย
หมดนิ้ว
จ้ะ
นิ้วก็เป็นหางเลยเนาะ
พันนิ้ว
นิ้วเจ็ดหาง
เออพันนิ้วอันเลื่อยผ่านเดี๋ยวมันบ่แม่นพันหรอกมันเลื่อยผ่านนิ้วเขา
หนึ่งหา อ๋อพันนิ้วจะเป็นงูน้อย
จ้ะ
หนึ่งหาเลยเนาะ
คน
งวดนี้มีหนึ่งแท้
ว่าเจ้าค่อยๆตีงูกองเนี่ยมัน
งูน้อย นี่
ตีงูกองมันเป็นกลมๆเนี่ย
นี่
มันจะเป็น07 06 09
ส่
07ก็ได้จังซี่นะ
วนว่าถ้าเป็นกลมๆใช่ไหมจะเป็นศูนย์
แม่นงูก็น้ำเจ็ดบ่ล่ะ
ค่ะ
งูตัวใหญ่ว่างูทั้งบน
ไม่มันไม่มีตัวใหญ่มันมีแต่ตัวนิดเดียว
มันจะงูน้อย
ตัวประมาณเท่าไหร่
นี่เท่านิ้วชี้เราเนี่ย
งูน้อย
โอ้ก็อยู่งูน้อยเลยเด้อ
งูน้อย
โอ้อาจจะเป็น01 07 06
งูน้อย งูน้อย
05อะไรวะไม่อยากประมาณใด
งูน้อยเฮาแหม
ศูนย์น้อยจะเป็นหนึ่งได้ตามเคยฟัง
น้อยเป็นหนึ่งแต่ว่าสิเอาหยังใส่ซั่น
มันก็บ่ได้
01
อืม
0 06
บัดนี้เฮาเนี่ยวันนี้เฮาก็ย่างเบิ่งแล้วเฮาก็ย่างออก
0 อืม
ย่างออกไป ก็ไปพอเดินที่มันเป็นไอ้เดินเดินไอ้
อืม
แบบยังไงแบบมันมีเนินหินแต่มันมีรูปปั้นไอ้พระแม่ไหม
ครับ ลงมา
พระแม่อุมา
ได้ฟันเนี่ยเป็นสง่าวะงามวะ
งาม พระแม่อุมาสวยสวยมาก
แล้วก็ให้แม่เก๋ฟันเป็นพระแมวมาอะไรไม่โชว์เท่านั้นเนาะ
จ้ะ
เกิดทุกครั้งเลยเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ก็คือกัน ลองตีสกันเด้อนะครับสำหรับงูเกี่ยวกันเป็นกองโอ้ลืมหนึ่งหาตัวนี้
ค่ะ
งูน้อยตัวหนึ่งมาพันขามาเกี่ยวพันขาเนาะ
จ้ะ อ่า
ตรงนิ้วเลยเนาะ
อยู่
จ้ะ
ทั้งหมดหานิ้วเลยเป็นหาหนึ่ง
จ้ะ
นะครับ เท่ากับตี0151คือพี่น้องจะมักตัวใดก็ลองดู เจ๊เขียวเรื่องก็จำได้ว่างูเสียเราตีออก ที่ออกศูนย์เกียรติบ้างอะไรนะ ที่เจ้าเคยฝันทีหนึ่งได้ว่างูหลายๆงูหน่อยมันหนึ่ง
อ่า
มันดอกยังงูน่ะนะ จำเราไม่ตื่นแต่ว่างูหลาย
ที่เขาว่ามันเป็นกองมันเป็นศูนย์จำได้อยู่เดะมันเป็น
ๆผมว่าเป็นกองเที่ยวนั้นมันเป็นอยู่ตรงรูปปั้นงูอยู่ข้างๆวัดหลายๆนะ
จำไม่ได้
จำได้เนาะ
ออกตัวไหน
หรือว่าจะเป็นหนึ่งเนี่ยแต่เราตีกันหนึ่ง
มีงูน้อยมันเป็นหนึ่งหรอปะเอาหยังใส่
มันศูนย์เจ็ดมาเอาศูนย์นี่ละเอา ตอนนี้กับสองเกินสองตัวนี่ดอก01 07นี่แหละงู
แล้ว
เจ้าแมวมากนะแต่เราเป็นโชคลาภจะไป
จ้ะ
คือว่าเป็นตัวเลขหรอกเพราะว่าสังเกตฝันในมันต้องได้มันเป็นโชคลาภ
ค่ะ
แต่ว่าได้ยกตัวเพิ่นหรอกแม่นบ่
จ้ะ
<laughs> หูกันสองคนเนี่ยนะครับไม่เก๋ <laughs> ปากก็ได้ ปากอีกถึงด่า
<laughs> นั่นล่ะจ้ะ
ครับผม โชว์ตัวเลขต้องไปเฮาเนาะ เอาประมาณนี้เด้อนะครับ
แต่ปลาเขาก็ออก
มันต้องมีศูนย์อ่ะ
คิดว่ามีศูนย์เนาะ
เด็กไงมีศูนย์
เด็กง่ายป่ะ สนามฟุตบอลกับ02สนามมากัน
อืม
กับ02 00นะ
ก็ศูนย์อีดี
ดอก00หมอเลยบอกได้ในคลิปไทยคลิปเล่าหันหมอเลยบอกอยู่ว่าเนี่ยได้ก็มีศูนย์เด้อท่าน แต่ว่าคิดบอกว่าจะศูนย์อย่างเนาะ
เบิ้ล เบิ้ลอีดี
มันเลยเป็น00เพราะว่าจะฟันเกี่ยวกับมันเป็นสนามฟุตบอลบางไงคนอยู่รอบๆกันเป็นวงกลมขาวดำ
อ่า
วงกลมบางไงนะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าอ้าวเป็นศูนย์อย่างเนาะก็เลยนั่งคิดอยู่ ต่อออก00ซะ เอาว่าเนี่ยก็ฟันเห็นกองงูใหญ่เนาะเกี่ยวกันเป็นก้อนเนาะ ก็เลยตี01เพราะว่าเป็นงูน้อยซ้ำนิ้ว ก็ตีเป็น01 06 07 ส่วนงูมันเลยงูน้อยเลยพันขาเพิ่นก็เลยตี15 นะครับขาตรงนิ้วเด้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็น15เนาะ ตีคือกันบ่ประมาณตีเป็นบ่
ฮะ ไม่เป็นหรอก
หรือเป็นก็ประมาณนี้แหละเนาะว่าซั่นคือบ่ได้เฮ็ดต่างจากบ่รวยก็ตีไฟเลยเด้อนะครับ
เก็บมากอายุเจ๊ไหมเขียนเห็นไหม
เด้อ ได้อายุยัง
43
ตี3นะ โอ้ยเสียดายว่าเรื่องอันอายุนี่เสียดายครับ
แม่น
เพราะอย่างอัน เฮาก็คิดแต่ว่า อันสร้างเผือกมันสิเป็นตีสร้างที่ยังไงนะ ที่แท้มาออกอายุไม่เก๋25เฮาเห็นถือว่าจะฟันเป็นสร้างเผือกกันวะ
อ่า
เฮาก็ตีสร้างที่ยังไงหุ่น ก็เว้าเรื่องอายุเจ้าอยู่เขาบ่เขียนลงเนาะ
อืม
อืม ก็ถือว่า
เอาใหม่เอาใหม่
มันยังไม่เนาะ ครับก็ขอให้โชคมันนะไม่เกียรเด้อนะผมก็ฝันแม่นดีดอกเขาเก็บสูงกว่าเรื่องแหละแต่ว่าปัญหาตีบ่แตกก็ซื่อเนาะ
ก็ไปเต็กเอาเก่าๆสร้างสองตัว
ก็เนี่ย เออเขาก็ว่าเหรียญ10เขาก็ตี10แล้วก็บ่ได้ไปตี00แล้ว ก็เลยบ่ได้ แต่ว่าในฝันแรก เพิ่นก็บอกอยู่ว่า ไอ้วงกลมใหญ่สนามฟุตบอลสองสนาม
จ้ะ
นะครับก็บอก00ซะเอางวดนี้ฝันล่าสุดเด้อนะครับเมื่อกี้ฝัน เดินย่างเข้าไปในดอนในอย่างหรือป่าซะอย่าง
จ้ะ
มีเดินน้อยๆเนาะ มีพื้นที่ว่างเปล่าเนาะไปเห็นงูประมาณต้นซ้ำนิ้วชี้
จ้ะกองกัน
กองกันเกี่ยวกันม้วนหมุนปุ้มปุ้มอยู่
อ่า อ่า
เขาไปยืนเบิ่ง
จ้ะ
ยืนเบิ่งงูก็เลยเลื้อยออกมา
อ่า
ตัวหนึงตัวน้อย
จ้ะ
มันเลื้อยจนพันตรงนิ้ว
อ่า
นิ้วเท้า
จ้ะ
มาเลยกับตี51นะครับ15เนาะ ตัว งู เกี่ยวกันวงกลมมันก็เลยตี01 06 07ส่วนในเกียร์มักอายุของ43เด้อนะครับวันนี้ ก็โชคดีมีชัยทั้งเพิ่นเด้อนะครับสำหรับผู้มักในทางของแม่เก๋คนฝันแม่นเด้อนะครับ บางครั้งบางที่เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เฮาตีบ่ถือซื่อ แล้วส่วนใหญ่ก็เขาเก็บคลิปเพื่อน ของแม่เก๋นะครับถือว่าคนฝันแม่นผู้หนึง อ้าวนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างนี้เนาะถือเนาะ
<laughs> ค่ะ
สำหรับแม่เก๋ก็ลงให้เรื่อยๆเนาะที่เขาไม่ดูเป็นเรื่องธรรมดานะครับ <laughs> บอกว่าได้ <laughs> บอกเสียดายเนาะ เลยซี่ดาก็เลยว่าปากมานะครับก็ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนะครับ ก็โชคดีไม่ใช่ด้วยนะเมื่อกี้
ค่ะ
จ้ะ
รัฐบาลไทยตามมือเทียนึงแต่ว่า
ค่ะ
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าเมื่อกี้ฝันดีก็แม่นฝัน
จ้ะ
พี่น้องทางอันกรุงเทพโทรมาบอกพอเจอทีมาบอกตัวแดงจื้อเครื่องเดี๋ยวตามอีกคลิปหนึ่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ เขียนเพิ่นเขียนให้
ตัวสีแดงเลย
จ้ะ
เป็นเจ้าที่เนาะ
เจ้าที่
เอาเข้าตามอีกคลิปหนึ่งเนาะเอาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ